สวัสดีครับณัฐภูเบศร เมธีรัตน์วรากรกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของน้ำหมักชมบุญ เพราะว่าเวลาผมพูดเรื่องนี้พวกเราจะให้ความสนใจกันหลายคนตามที่พวกเราทราบกันนะครับว่าพี่จักรพิพรเนี่ยซึ่งเป็นกรรมการในกลุ่มธรรมะโลกทิพย์เนี่ย ได้ผลิตน้ำหมักขึ้นมาแล้วก็ บอกเลยว่ามีคุณภาพมาก แล้วผมเองเนี่ย เมื่อวันที่ผมไปสอนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันนี้ตรงกับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองเนี่ย ที่ผมไปสอนที่วัดแดงประชาราษฎร์เนี่ยผมก็ได้พูดถึงน้ำหมักไปทีนึงแล้วก็กลับมาผมก็คือผมไม่ได้ทานมา ร่วมเดือนแล้วนะครับก็ ไม่ พอวันนั้นพอกลับจากสอนเสร็จก็ไปทานมัน1ช้อน ทานเสร็จเนี่ยท้อง มันคลอกันนะฮะ คือเหมือนกับว่าเขาช่วยผมย่อย ผมช้อนทานประมาณครึ่งช้อนเองนะฮะครึ่งช้อนทานข้าวนะไม่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ผมทานแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น น้ำหมัก ทะลวงหลอดเลือดจะมีกระเทียมมีขิงมีมะนาวมีน้ำผึ้งแล้วก็มีน้ำหมักของพี่กัมปนาทซึ่งทำสะอาดมากนะครับ ทานไปครึ่งช้อนวันนั้นเนี่ย ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ครับก็ มันรู้เลยว่ามันมีฟองจากการย่อยอ่ะมันรู้เลยอุ๊ยเรารู้สึกอยากจะถ่ายท้อง นะซึ่งลักษณะแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีมาก มันรู้สึกว่าออกไปแล้วเราก็เข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำก็ถ่ายท้องแบบโล่งเลย น้ำหมักเนี่ยผมบอกให้เลยว่าควรมีประจำบ้านเลยนะ พี่ก็ทำดีที่จริงสูตรเนี่ยอย่างผมบอกว่าสูตรเนี่ยผมเป็นคนให้พี่เขาเองนะฮะแต่ขอให้ใช้น้ำหมักของพี่จักรพอทำมาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าได้ผลดีจริงๆให้พระ รูปใดองค์ใดก็ชอบมากแล้วก็ถวายอยู่เรื่อยๆเพราะว่า ท่านพอให้แล้วขับถ่ายดีช่วยย่อย นะดีกับดีมากกับทุกเพศทุกวัยไม่พอดีมากกับคนอายุมากเพราะว่า คนอายุมากอย่างหรือพวกเราเนี่ยแม้พวกเรายังอายุยังไม่มากอ่ะแต่พวกเรารู้ไหมว่า ภายในกระเพาะเราลำไส้เราเนี่ยที่มันดูดซับอาหารเนี่ย มันอาจจะมีพวกกากไขมัน สิ่งสกปรกที่มันห่อหุ้มเป็นผนัง ไขมันก็ได้นะครับเรียกว่ามันทำให้การดูดซึมอาหารและการย่อยแย่ลงทั้งที่เราคิดว่าเราไม่เป็นไร เราคิดว่าเรา ก็ขับถ่ายปกติเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ย นะฮะในความเป็นจริงเนี่ย เราเหมือนกับเราใช้แรงตัวเองกำลังตัวเองมากอย่างเดียว ผมว่าให้ลองตัวช่วยนี้หน่อย แล้วก็ลูกศิษย์ก็เอาไปทานกันเยอะแล้วก็สั่งต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะฮะแกขายดีนะครับขายดีมากเลยโดยเฉพาะรุ่นนี้ เนี่ยแบบ เป็นพวกกากกระเทียม เนื้อกระเทียมนี่พูดกากเลยเนื้อกระเทียมเนื้อขิงเนี่ยเป็นขุ่นๆเนี่ยเต็มไปหมด เพราะว่าใส่ไปด้วยมันเนื้อมันย่อมดีนะครับ แล้ว วิธีการกินเดี๋ยวไปถามพี่กัมปนาทกันเองนะผมแค่อยากจะบอกว่าพวกเราควรเก็บไว้ประจำบ้านวันไหนที่ท้องผูกคนไหนท้องผูกก็จัดไปคราวนี้พอทานแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันถ่ายท้องแล้วอาจจะมีลักษณะเป็นไขมัน มัน ออกมาจาก เป็นอุจจาระนะฮะซึ่งนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่ผมเข้าใจก็คืออะไรที่มันเป็น ไขมันที่มันเกาะเป็นผนังตามผนังกระเพาะหรือลำไส้เนี่ยมันถูกย่อยออกมาทำให้ ผนังมันสะอาดและการย่อยอาหารและการดูดซึมอาหารมันดีขึ้นสุขภาพมันก็ดีขึ้น นี่ผมยืนยันเลยนะครับเพราะว่าผมก็ทานเองผมทานเองแล้วก็ ให้ลูกศิษย์คนไหนเนี่ย ก็จะได้ feedback กลับมาดีมากโดยเฉพาะเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ แต่ว่าควรทานต่อเนื่องสักอาจจะ7วันนะครับแต่วันแรกลองไปทานดูเดี๋ยวเป็นเรื่องเลยช้อนแรก แล้วไม่ต้องกลัวครับมันทานมันอาจจะรสเข้มหน่อยไม่ขมนะครับออกหวานแต่มันอาจจะมีกลิ่นกระเทียมกลิ่นอะไรแต่ มันทานได้ทานง่ายนะฮะไม่ได้ทานยากเลยยิ่งชินบางคนเนี่ยอย่างน้องเบิ้ลน่ะเจ้าของร้านเซเว่นน่ะสาวสวยของผม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็แกก็มาฟังธรรมผมก็ถามบอกว่าเฮ้ยน้องเบิ้ลน้ำหนัก ทำหนูดูผอมลงไปมากเลยหนูทำอะไรมา หนูลดเขาบอกว่าเขาลดไป6 กิโลเพราะเขาทานน้ำหมักนี่นะฮะเขารู้สึกดีมากเวลาทาน เรียกว่าทานเยอะเลยนะจริงๆก็ไม่เป็นเยอะขนาดนั้นแต่แกบอกว่าทานแล้วแกรู้สึก ดีมากนะแล้วการขับถ่ายการย่อยอะไรมันทำให้น้ำหนักตัวแกลดไปถึง6 กิโล นั้นผมก็เลยบอกว่านี่เป็นเรื่องที่ น่าประทับใจนะครับแล้วพวกเราเดี๋ยว ติดต่อ ไลน์ผมก็ได้ ID ก็ DEKWAD 2นะเด็กวัด2หรือ 080 902 8108 อันนี้ก็ไลน์เหมือนกัน แล้วก็ เอาไปติดต่อ
สวัสดีครับ มาทำให้ดูเลยโดยการทำเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือน้ำหมักที่ว่าทะลวง หลอดลำไส้อะไรพวกนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็คือผมทานเป็นประจำนะแล้วก็ ตัวที่ หกเสือนี่เขาก็คือมาจากน้ำหมักเหมือนกันนะครับแล้วถามในรายละเอียดไปคุยกับพี่เขาเองแต่อันเนี้ย ผมจะสอนวิธีนะครับอย่างผมตอนเช้าก่อนอาหารเนี่ยจริงๆหลังอาหารกินก็ไม่ได้เป็นไรนะครับก่อนอาหารเนี่ยผมก็จะนี่ผมเขย่าแล้วนะครับ แล้วก็จะมาใส่ช้อนแบบนี้ อ้อหนึ่งช้อนเต็มเลย มันอร่อย สำหรับผมนะมันอร่อย แล้วก็ <laughs> แต่ว่ารสอาจจะเข้มข้นทีเดียวนะฮะ กินจนชินแล้วฮะแล้วก็อันนี้สมมตินี่เป็นน้ำเปล่าเมื่อกี้ผมเติมไปหน่อยอันนี้เป็นหกเสือ เอาไง ผสมลงไปละ ตอนแรกผสมไปบ้างแล้วล่ะ <laughs> เอาง่ายๆนะครับยกซดเลย ดื่มไปทั้งวัน ดื่มไปแล้วก็เนี้ยความที่เจือจาง เนี่ยแต่ ไม่แรงเกินก็จะส่งผลให้ ในระหว่างวันเนี่ยเราจะกระปรี้กระเปร่านะฮะ นั่นหนึ่งก็ อยากให้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเพราะว่าคือผมยืนยันนะผมไม่ได้มาเห็นว่าเฮ้ย พี่เรา เขา ขายของเราจะต้องช่วยขายมันไม่ใช่นะมันเป็นไอ้เรื่องช่วยขายเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมทำอยู่แล้วผมช่วยลูกศิษย์ทุกคน แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของ คุณภาพจริงๆที่ผมแนะนำจริงๆนะครับแล้วก็พี่จักรกับพี่พรก็ขายได้เยอะมากนะครับจากที่ผ่านมาเยอะมากเลยก็พวกเราต้องสั่งทางพี่จักรพี่พรเขานะครับ แล้วผมเราประกาศว่าพวกเรามีเก็บติดบ้านไว้แล้วพวกเราอย่ามองข้ามเพราะเมื่อก่อนเนี้ยผมก็เคยมองข้ามว่าเราก็ติดอยู่แต่ยาแผนปัจจุบัน แต่พอเรามาลองทานแล้วปรากฏว่าทุกคนเองกับเราตัวเราเนี่ยก็มี ความรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยร่างกายมันแข็งแรงขึ้นมานะฮะนี่คือธรรมชาติจริงไม่งั้นป้าเชงแกไม่ดังหรอกเพราะมันเป็นสูตรจากป้าเชงนะครับนี่ก็ เล่าให้พวกเราฟังนะครับจะได้ไปติดต่อลองดูครับสำหรับสมาชิกใหม่ผมแนะนำอย่างมากนะครับ สวัสดีครับ